สวัสดีค่ะทุกคนเราเปิดคลิปในรถอีกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณญิปุ่นคะสามารถพูดได้ไหมคะขับรถขึ้นเขาไปด้วยอ่าเรากําลังจะไป <c oughs> พัทธาดอยตุงค่ะเราอยู่ที่เชียงรายคะ่ะจุดหมายแรกจะไปพระทธาดอยตุงก่อนนะคะก็ตอนนี้กําลังขับรถขึ้นเขาอะไรใดๆกันอยู่ก็เดี๋ยวขอไปไหว้พระนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวดูสิว่าจะไปที่ไหนถอดไปค่ะถ่ดไป ะขาฮีค่ะไม่ใชค่ะตอนนี้หาดร้านกาแฟนั่งก่อนนะคะร้านไหนคะเร็วค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับไปให้ทันด่านตอนหกโมงเย็นตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งไปค่ะไปค่ะอากาเย็นจุงยังไงคะอากาศดีไหมคะดีค่ะอากาศเย็นจะไม่ใส่เสื้อหนาวหรอคะบื้ออยู่นะบือก็ดูแบบเกาหลีได้อยู่ อะไรนะคะเกาหลีได้อยู่ <laughs> เกาหลีได้ <laughs> เย็นทีเดียวค่ะฉันจะตกเข่าไว้ก่อน <c oughs> โอ้ยร้านนี้แห <c oughs> ลนนะคะ่ะลุย <c oughs> มือแลมือแล เชิญจ้าน,น,นั่งนี้เลยจ้าว้าวไหมคะไหนหันหน้ามาหลัาๆสิไก่ขันตอนห้าโมงค่ะสวยไหมคะวิวคือดีมากค่ะทุกคนด้านนี้จะไม่ดีด้านนี้ดีหน่อยสวย ค่ะหามุงแถวรูปกันค่ะตอนนี้ก็เข้าโรงแรมแล้วนะคะแต่ว่าเราก็เข้ามาแบบมืดแล้วก็วจะแบบไม่ค่อยเห็น วิวทิวทัศน์อะไรเท่าไหร่เรามาพักที่ไหนคะคุณยี่อนันตรา Golden Triangle e l e p h เฟนแ a มแอนด์รีสอรเออยาววักจื้อใช่ค่ะมาตกวันเกิดพอดีนี่ให้ดูคิวมากไหนดูสินี่คืนนี้เรานอนห้องอันนี้ไปก่อน แลวเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่เพราะว่าเวลามาพักที่เนี่ยถ้าเราอยากจะแบบไปนอนที่เออบับเบิลก็คือเราต้องจองห้องพักแบบนี้ไปก่อนคือต้องจองที่เนี่ยสองคืนแล้วก็ก็คือจองห้องพักห้องพักธรรมดาใช่แล้วค่อยไปนอนในบับเบิลถูกซึ่งวันนี้ห้องพักที่เรานอนก็คือเป็นห้องพักแบบสวีทนะคะนะคะแล้วก็มองเห็นวิวแบบคือสัมภของคาเห็นวิวสามประเทศใช่ประเทศอะไรบ้างคะ ความรู้หน่อยโอเคงั้นวันนี้อาบน้ำนอนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาดูวิวเนอะเพราะว่าตอนนี้มืดมากแม่ไปสวยนันนอนฮ่าตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวกับ Learning with the p a n คะมีสองคนมีสองคนด้วยนะไปกันค่ะ

เราจะซ่อนอาหารเล่นเกมซ่อนอาหารช้างก็จะดูว่าช้างจะหาอาหารเจอหรือเปล่าใช่ตอนนี้นางก็หันมาทางเราอยู่นางรออยู่แล้วเนี่ย <c oughs> เออเขารู้เนาะเขารู้รู้เวลาเนี่ยรอละเขาเขในจเดือนกุ้ยเดยวนะคะอาหารวันนี้มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีเป็นกล้วยห้อยเป็นว้าถ้าทางน้าอร่อยนะคะเนี่ยกั <c oughs> งเทียม <c oughs> ที่เราคิช้างงวงเขาฟืบขึ้นไปได้อย่างงี้ใช่ไหมะ ไม่ได้ก uh ็เดี๋ยวจะแบบไปขายแล้วนะคะถือว่าจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะซ่อนไหนคะคุณซ่อนแถวนี้แหละซ่อนไว้ตรงนี้ไหนมันซ่อนได้ไหมเราจะซ่อนไว้ตรงนี้นะคะที่ถูกเข้ามาชถึงเดินไปซ่อนไว้ในรูยางก็ได้ได้ไหนคะคุณเกลี่กอ้อยไปนนิดห่อย ไว้ในหลุมหลุมไปว้ในหลุมได้ไปอ่ะวางลงไปเลยเนาะแล้วก็ตกลงไปอันนี้นะคะคือดิฉันมองไม่เห็นนะคะว่าซ่อนไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูว่าช้างจะมองเห็นไหมนะพออยู่ใกล้ๆก็แอบกลัวเพราะว่าตัวเขาใหญ่มากเลยอ่ะ าไปถือเอาไว้แล้วก็หล่นเห็นไหมลูกถือไว้ค่ะอื่นเขาจะได้แยี่ยไม่ได้หล่นแล้วก็หล่นเนาะถ่ายรีโอนอยู่น้องพ่นน้ำลายใส่เลยนหรอยังไงนะยังไงนะคะหมูหมอก็จะไม่เลอะแล้วนะวันนี้ เาล้างมือก่อนก็ได้นะคะตอนนี้ค่ะก็เสร็จจากกิจกรรมเรียนรู้กับช้างแล้วเรียนรู้เรื่องช้างเรียนรู้เรื่องช้างกับคุณหมอแล้วเดี๋ยวก็สี่โมงวันนี้เราจะย้ายไปที่บับเบิลจังเกิล <coaching> จังเกิล <siege> บับเบิลปะเป็นแบบว่าโดมใสๆเพื่อที่จะว่าเออใกล้ชิดกับช้างอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาอยู่ที่จัง g ก e b บ b บ l e และนี่คือที่พักของเรานั่นเองนี่ค่ะเห็นไหมคะสวยงามไหมคืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะคะก็จะเป็น Bubble เนื้อเป็นโดมลูกโป่งนะคะมองเห็นท้องฟ้าแล้วก็มีน้องช้างกินหญ้าแล้วก็เขาก็จะอยู่กับเราทั้งคืนเลยนะคะ คือมือเย็นนะคะเราจะนั่งทานอาหารกับช้างวันนี้เราสั่งเป็นปิ่นโตเซตไทยก็มีหลากหลายมียำส้มโอมีปลาแกงต้มขามีข้าวซอยมีน้ำพริกนุมอะตอนนี้ค่ะก็บบจะรับทานดินเนอร์กันแล้วนะคะ,ะทำงกลางธรรมชาติ ท่ามกลางน้องชางนะคะดินเนอร์โอเคงั้นเราเริ่มกินกันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะชิฉันค่ะกำลังจะเดินทางไปถ่ายรูปให้คุณพี่นะคะโดยที่คุณพี่อยากได้รูปช้างกับดังเกิลบับเบิลจากงไกลซึ่งที่ฉันต้องเดินไกลมากค่ะเพื่ออ้อมรัวอ,ออกมาถ่ายด้านนอก ไปค่ะว้าตายช้างเดินมาส่วนได้ใช่ไหมคะมสวนได้ใช่ไหมคะตอนนี้ได้หรอคะอค <laughs> มีความกลัวเล็กน้อยค่ะเดินสวนกับน้องช้างค่ะมีความกลัวเล็กน้อย <laughs> <laughs> อค่ยะ <laughs> ต้องเดินผ่านอ้อมรั้วมาค่ะเพื่อมาถ่ายจุดนี้ Yeah!